ที่ไหนคะพี่เสกวงเบิร์น
Tree Cafe
เหรอคะสั่งอะไรมาทานบ้างเนี่ยน่ากิน
มีแซลมอนนะคะ
เหรอ เอาวาซาบินะคะใส่
แล้ว ใช่ของชอบเลย
ลอง test ดูซิอร่อยไหม และนี่อะไร
ชาวร็อกนะต้องซ่า
เยี่ยม <laughs> และนี่เครื่องดื่มอะไรคะเนี่ย
อย่าดูสำลักโชว์
เหรอเครื่องดื่มอะไรเอ่ย
<laughs> นมเมลอนจ้ะเมีย
ชา อ๋อโอเคอาหารนะคะข้าวเนี่ย
อันนี้เป็น ข้าวผัดพริกแกงทะเล
ทะเลน่ากินมีกุ้ง
รวมแล้วก็มีหมูกรอบด้วย
มีปลาหมึกด้วยเนาะ
ใช่นี่นี่
มีไข่ดาวไม่สุกอ้าวแซลมอน
นี่ เอานะ
ค่ะวาซาบิ
อืม
ญี่ปุ่นปนไทยเยี่ยม
อืม
โอ้ขึ้นจมูกเป็นไงชื่นใจ
อืม ต้องจิ้มอีกหน่อย
เหรอชื่นใจเลยเนาะอร่อยมากเนาะสดไหมคะแซลมอนที่ร้านนี้
อืม ชอบอยู่แล้วเนี่ยนุ่มด้วยอืม
สดอร่อยน่ากินเนาะ ร้านสวยด้วยร้านสวยเนาะ
หอม
เป็นไงรสชาติผ่านไหม
อร่อยเลยค่ะ
ให้กี่ดาวดีเต็ม10
เต็ม10ก็ให้10เลย
นั่นแน่
คนชอบกินอยู่แล้วเนี่ย
พี่เสกเบิร์นแน่ละวงเบิร์นพาเที่ยวไหนลอง
คนชอบกินอยู่แล้วนะขอนี้นะ
test ข้าวด้วยค่ะ
นะ
พี่ลอง test ข้าวสิได้
ผมว่าผมฉุนนะ จริงๆไม่ฉุนลองปรุงก่อน
โอเคไหน test ข้าวสักคำนี้ให้แฟนคลับดู ให้ทุกคนดูซิว่าข้าวโอเคไหม
อืมเนี่ยฉุนแล้ว
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเช็คให้ขอบคุณมากค่ะอันนี้เรียกอะไรนะ
น้ำชัน
โอเค
เช็คอินไง
โอเคอันนี้นะคะอัญชัน
ถ้าเช็คอินเราก็ได้น้ำอัญชัน
น้ำผึ้งมะนาวนะคะเขามีบริการเช็คอินและให้น้ำฟรีด้วยลองข้าวหนึ่งคำนะคะเป็นไข่ ปลาวาอย่างตูมเลยนะคะออนเซ็นลองดิ
อืมไข่แบบ
เนี่ย
อืมน้ำนะ
จิ้มออกได้เลย ลองนี้อร่อยไหมอร่อยไหม
นี่หมูกรอบก่อน
ออนเซ็น เอาสิ
อืมเอ๊ะหมูยังไม่ตายนี่หว่า
กินได้ อันน่ะ เป็นไงคะ อร่อยไหม อร่อยเลยใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
อืม พริกแกงหอมอ่ะ
รสชาติพอดีใช่ไหม
อืม
กลมกล่อมเนาะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านกันนะคะร้านตกแต่งสวยนะคะ Tree Cafe Tree ที่เป็นต้นไม้นะคะ TREE เลยตรงตัวนะคะ Tree Cafe นี้ก็ห้องแอร์เย็นๆสบายๆช่วงโควิดก็จะนั่งห่างกันอย่างนี้นะคะ ไม่เบียดเสียดอะไรเลยแล้วจริงๆห้องนี้ก็จะเป็นทั้งจัดเลี้ยงคาราโอเกะได้นะคะมีขนมขายด้วยนะคะ40น่ากิน มีไส้แล้วก็ตรงนี้มุมคาราโอเกะมีเพลง เนี่ยนะคะมีไมโครโฟนให้ด้วยนะคะเป็นห้องจัดเลี้ยง ด้านในนั้นก็จะเป็นห้องทานข้าว นั่งได้อีกหลายคนด้านในนี้นะคะ เป็นกลุ่มเป็นแบบ
มองมองมอง
มันเดี๋ยวไปดูข้างนอกกัน มาดูข้างนอกกันนะคะ นี่นะคะวิวสวยๆก่อนเข้าก็จะมีตรวจ วัดอุณหภูมินะคะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะป้องกันโควิด นี่ร้านสวยๆน่ารักนี่บรรยากาศเคาน์เตอร์นะคะ ทำกาแฟสด เป็นบาริสต้าตรงนี้นะคะนี่ มีมุมถ่ายรูปสวยๆต้นไม้ ปลาเต็มเลยนะคะ นี่ราคาเมนูก็ โอเคอยู่ในเน็ตที่รับได้ทุกอันเลยนะคะถ่ายรูปเช็คอินมีน้ำอัญชัน แล้วก็เมนูแนะนำมีไก่ทอดสมุนไพรผัดฉ่าทะเลต้มยำปลากดคังแซลมอนซาซิมิปูอัดผัดผงกะหรี่ ต้มยำปลาดุกฟูหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ข้างนอกนี้ก็จะมีบรรยากาศ ปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ปลาคาร์ฟสวยๆเลี้ยงไว้เป็นบ่อ ได้แบบโซนธรรมชาติเขียวๆตามชื่อเขาเลยนะคะ Tree Cafe ที่แปลว่าต้นไม้นะคะ บรรยากาศด้านนอกสวยมาก เป็นร้านน่านั่งอีกร้านหนึ่งนะคะ มา meeting มา พาเพื่อนมา พาครอบครัวมากินนี่ชิลๆสบายๆที่จอดรถกว้างขวาง นี่นะคะ tree ต้นไม้เต็มเลย Tree Cafe มีเพลงอย่างนี้นะคะ สวยๆนี่คือมุมห้องน้ำนี่ก็สวยเลย มุมห้องน้ำสวยๆนะคะจะเป็นสโลแกนเขานะคะลึกหน่อยอร่อยแน่อย่างนี้นะคะเพราะเขาอยู่ในซอยลึกนะคะเวลคัม ต้นไม้มากมาย นี่มาแล้ว
ระเบียงอะสวยนะเมีย
สวยค่ะ
แต่ว่ามันต้องเข้าทางนี้ป่ะ
ได้เลย เข้าได้
เนี่ย ริมเนี้ย
ได้ค่ะมองนี้สิ เข้าไประเบียงได้ไหมคะขอบคุณค่ะมา
เนี่ยทางเนี้ยสวย
ระเบียงกันอยากดูระเบียง สวยๆนี่เลย
เนี่ยเห็นแต่ข้างนอก
มีพี่เสกมุมบนพาเที่ยวเห็นมุมเองเลยเก่งจังเลยอ้าว
อือหื อ
โอเค